เท่าที่ผม ฟังท่านพูดนี่นะรู้สึกว่า บางครั้งนี่เราก็รู้สึกขัดกับใจตัวเองว่าเอ๊ะก่อนไหน พระสงฆ์ท่านก็สั่งสอนว่าจะต้องอย่างนี้อย่างนู้นแต่ทำไมมันขัดกันไปหมดก็เลยชักสงสัยนะฮะ
ค่ะ
ขออภัยด้วยนะฮะที่ถามด้วย
ค่ะ
จริงใจนะผมไม่มีอะไรเพียงแต่อยากจะเรียนรู้ว่าเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนี้ผมว่าเพิ่งมาฟังครั้งนี้ครั้งแรก
ก็ต้องไม่ลืมนะคะ ค่ะ
ผมไม่เคยฟังที่ไหนนะฮะเพราะเรายังมีกิเลสอยู่เรา ยอมรับในข้อนี้นะฮะเรายังทำตัวว่างไม่ได้ก็เลยจำเป็นนะ
ค่ะ ใครก็ตาม
ฮะ
ที่เริ่มได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะรู้ว่าไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อน
ครับก็เพิ่งได้ยิน
เพราะว่าถ้าพระองค์ไม่ตรัสรู้คำเหล่านี้จะไม่มีเลย
อ๋อครับ
ด้วยเหตุนี้นะคะใครพูดคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ว่าเขาเป็นใคร ทุกคำนั้นเป็นคำของพระองค์ที่ได้ตรัสไว้ดีแล้วแต่ถ้าใครพูดคำอื่นๆที่ไม่ใช่คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ได้กล่าวถึงคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นพระรัตนะคือ พระรัตนตรัยคืออะไร นะคะพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นพระพุทธรัตนะ ไม่มีรัตนะ ใดเทียบได้เลยเพราะได้ทรงแสดงธรรมรัตนะ หนทางธรรมะนะคะเจตสิก ที่จะสามารถทำให้ขจัดกิเลสความไม่รู้ออกไปทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งสามารถที่จะดับกิเลสที่เกิดเพราะความไม่รู้ได้นะคะเพราะฉะนั้นธรรมะนั้นเป็นรัตนะ เหนือสิ่งอื่นใด เริ่มจากความเข้าใจ ถ้าไม่มีความเข้าใจคำแรกตั้งแต่ต้นคำต่อๆไปก็ไม่เข้าใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจทุกคำทีละคำ ตามที่ได้ฟัง ไม่ประมาทเลยค่ะในความลึกซึ้งของแต่ละคำ เมื่อได้เป็นสาวกคือผู้ฟังนะคะที่ไตร่ตรองเกิดปัญญาสามารถรู้แจ้งอริยสัจธรรมสี่เมื่อใด บุคคลนั้นไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจะเป็นภิกษุเป็นสามเณรหรือเป็นชาวบ้านธรรมดา ก็เป็นพระอริย ไตรเป็นพระอริยสงฆ์ เป็นสังฆรัตนะ
ก็สรุปว่าทุกวันนี้
ค่ะ
พระ เท่าที่ผมฟังมาก็รู้สึกว่าพระนี่เนี่ยส่วนใหญ่นะ 80% มันยังสอนกันไม่ถูกนะฮะรู้สึกว่า
ต้องเป็นค่ะ
ไม่ได้เข้ากับทางนี้เลย นะสอนคนละแบบไปเลยแต่ว่าเขาก็สอนให้คนเป็นคนดีนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าให้ไม่ให้เชื่อสิ่งต่างๆที่เขาพูด
ค่ะ
ผมจึงได้แปลกนะเนี่ยวันนี้ผมมาฟังแล้วก็แปลกๆคือในชีวิตขอโทษด้วยนะฮะผมไม่ได้ตั้งใจนะฮะคืออยากจะเรียนรู้แค่นี้เอง
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราก็ไม่เคยฟังธรรมะ เพิ่งวันนี้ครั้งแรกที่เรา ได้ยินมาแล้วก็อยากจะเรียนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรที่ทุกวันนี้ที่เราฟังมา
พระสงฆ์ที่ท่านสอนธรรมะเนี่ยนะครับ ถูกต้องหรือไม่อย่างไรแล้วก็มีการสนทนาพิเศษในเรื่องนี้ด้วย ชื่อว่าพุทธ เถรวาท พระพุทธศาสนาเถรวาท ครับตรงนี้ก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจติดตามเพราะว่าเราจะทราบได้ว่าส่วนไหนที่มาจากพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ส่วนไหนที่ไม่ใช่ครับ ก็ติดตามได้แล้วก็ที่มูลนิธิมีสนทนาทุกเสาร์อาทิตย์นะครับวันเสาร์อาทิตย์ที่ ซอยเจริญนคร 78 ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น ถ้าท่านใด มีเวลาก็เรียนเชิญที่มูลนิธินะครับศึกษาต่อ
พุทธศาสนาเถรวาท
เพราะไม่รู้จักเถรวาท แม้ว่าจะเรียกชื่อว่าเถรวาทบัญญัติในกฎหมายว่าเถรวาท แต่ถ้าไม่มีความเข้าใจธรรมะจะเป็นเถรวาทได้ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจถึงเบื้องลึกตั้งต้นต้นตอจริงๆนะคะว่าไม่ว่าจะพูดคำอะไรก็ตามอย่าเผลอ ต้องเข้าใจจริงๆในแต่ละคำมีสองคำนะคะเถรวาทะขอเชิญคุณคำปันค่ะ
เถระคือมั่นคง วาทะคือถ้อยคำก็รวมกันเป็นถ้อยคำที่มั่นคงครับ
ค่ะต้องเป็นผู้ที่เข้าใจพระธรรมใช่ไหม ถ้าเข้าใจผิดมั่นคงได้ไหม ก็ไม่มั่นคงแล้ว เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่าไม่ว่าเราจะใช้คำนี้ตามกฎหมายหรือว่าไม่ใช่ตามกฎหมายก็ตามแต่ก็รู้ได้ว่าคำใด ที่ไม่ใช่คำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วและคนนั้นเข้าใจคลาดเคลื่อน เป็นคำไม่จริงและไม่ตรงเพราะเหตุว่าทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นคำที่จริงเปลี่ยนไม่ได้อีกเลย วาจาสัจจะทุกคำเพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจจริงๆนะคะเพียงเอ่ยคำว่าเถรวาท แต่ถ้าเข้าใจผิดไม่ใช่เถรวาท เพราะฉะนั้นวาทะที่มั่นคงเพราะเถระต้องเป็นผู้ที่ไม่ใช่เพราะบวชนาน คิดว่าบวชตั้งหลายปีคงมั่นคงไม่ใช่ หรือว่าคนที่บวชเมื่อแก่อายุมากก็เรียกว่าพระเถระก็ไม่ใช่ แต่ต้องเป็นธรรมะเถระเท่านั้น ที่จะมั่นคงในพระธรรมจึงจะเป็นเถระวาทะไม่เปลี่ยนเลย ด้วยเหตุนี้นะคะใครจะใช้คำว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าไม่เข้าใจธรรมะไม่ใช่เถรวาท ด้วยเหตุนี้ทุกคำต้องเข้าใจจริงๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องพระภิกษุรับเงินทองหรือว่าสำนักปฏิบัติซึ่งทำลายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดนั้นนะคะก็ไม่ใช่เถรวาทเพราะเหตุว่าไม่ได้เป็นผู้ที่มั่นคงว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ละเอียดไม่ใช่เราจะหยิบยกเพียงบางประเด็นแต่ให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าไม่มีความมั่นคงในความเข้าใจที่ถูกต้องในคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่เถรวาท ภิกษุรับเงินทองเป็นเถรวาทหรือเปล่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร พระองค์เป็นผู้ที่ทรงบัญญัติสิกขาบทสำหรับพระภิกษุเพื่อขัดเกลากิเลสยิ่งกว่าคฤหัสถ์เพราะผู้ที่บวชต้องรู้ค่ะว่าไม่ใช่คฤหัสถ์แล้วก็บวชทำไม ถ้าเป็นภิกษุเถรวาทบวชเพื่อขัดเกลากิเลสยิ่งขึ้นในเพศบรรพชิตซึ่งต่างกับคฤหัสถ์ตั้งแต่ตื่นจนหลับ ตื่นขึ้นค่ะก็รู้แล้วเราไม่ใช่คฤหัสถ์อีกต่อไปและสิ่งที่พระภิกษุจะต่างกับคฤหัสถ์ก็โดยสิกขาบทที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติเพื่อการขัดเกลากิเลสกิเลสมากมายมหาศาล ผู้ที่ฟังธรรมะในเพศคฤหัสถ์สามารถที่จะดับกิเลสรู้แจ้งอริยสัจธรรมถึงความเป็นพระโสดาบัน ถึงความเป็นพระสกทาคามีถึงความเป็นพระอนาคามีเมื่อใดถึงความเป็นพระอรหันต์จึงละเพศคฤหัสถ์ สู่เพศบรรพชิตเพราะไม่สามารถที่จะมีชีวิตอย่างคฤหัสถ์อีกต่อไปได้เพราะฉะนั้นต้องรู้ความตรงนะคะและความจริงว่าภิกษุคือใครเพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจธรรมะรับเงินทอง แล้วก็มีสำนักปฏิบัติ ไม่ใช่เถรวาท
พุทธบริษัท